นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ที่ได้มาประชุมกันในวันนี้ คือที่วัดนี้ยังไม่เคยมี ธรรมอาสาฬหบูชา เพิ่งจะ ตั้งต้น เริ่มปีนี้เป็นปีแรก ฉะนั้น ในการที่เรา จะทำอะไรกัน ในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนทุกคน สมควรจะศึกษา <coughs> ค้นคว้า ให้รู้ที่มา ที่มามาอย่างไร จะไปอย่างไร เราศึกษาให้รู้ ไม่ใช่ว่า เราจะเชื่อกัน ตามคำเล่าบอก โดยไม่มีเหตุมีผลไม่มีหลักฐาน มันก็เป็นงมงายไป แต่ถ้ามีเหตุมีผลมีหลักฐาน มีที่มา มีที่เกิด สิ่งนั้นก็เป็นสัจจะ ฉะนั้นการที่เราทำอะไรที่เป็นสัจจะที่เป็นความจริง ไอ้ความเป็นสิริมงคลเป็นบุญเป็นกุศล ก็ย่อมมีแก่เราทุกคน ผู้มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา <coughs> วันนี้ เมื่อก่อนพุทธศักราช 2526 ก่อนนะ 45 ปี วันนั้น ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระชนมายุครบ 35 พรรษา <coughs> เป็นวันที่พระองค์ เป็นวันที่พระองค์ตรัสรู้ตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 เมื่อพระองค์ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์มาใคร่ครวญถึงว่า จะไม่สอนใครเพราะรู้สึกว่า ธรรมะนี้ลึกซึ้ง ยากมาก ปุถุชน สามารถที่จะรู้ได้ยาก <coughs> คิดท้อพระทัย ความอันนี้ ความเนื้อความคิดของพระองค์ ได้ทราบไปถึง มหาพรหม <coughs> เห็นว่า โลกเรานี้จะเดือดร้อนซะแล้ว เวลานี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกแล้ว แต่พระองค์จะไม่สั่งสอน มนุษย์ทั้งหลายตลอดถึงเทพยดา โลกต้องฉิบหายแน่ จึงได้ลงมาอาราธนา ขอ นิมนต์ให้พระพุทธองค์ทรงโปรดสัตว์ โดยยกดอกบัวสีเหล่า ขึ้นมาเปรียบเทียบ บัวที่พ้นน้ำก็มี บานอยู่แล้วเริ่มจะบานแล้ว บัวที่ปริ่มน้ำก็มี บัวที่จะ โผล่ขึ้นมาในพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มี ไอ้บัวที่ใต้น้ำแท้ๆนั้นไปไหนว่าไม่ต้องเกี่ยวข้อง แต่ในบัว สามเหล่า ที่จะมีโอกาสผุดพ้นน้ำขึ้นมาได้นี้ ก็หมายความว่าคนฉลาดก็มี คนฉลาดปานกลางก็มี คนฉลาดน้อยก็มี คนโง่ที่สุดที่ไม่มีความรู้อะไรเลยมืดแปดทิศ อย่างนั้นมันก็มีไม่ต้องโปรด หรือโปรดคนที่ฉลาดโปรดคนที่ เมื่อได้รับคำสั่งสอนแล้วก็มีปัญญารู้ได้ กับโปรดคนที่เพียงพยายามอบรมให้มาก ก็สามารถจะรู้ได้เข้าถึงธรรมได้ พระพุทธองค์ก็ ยอมรับคำอาราธนา ของท้าวมหาพรหม จึง ใคร่ครวญถึงผู้ที่พระองค์จะโปรด เป็นบุคคลแรก พระองค์ก็ทรงระลึกถึง อุทกดาบสอาลานดาบส ซึ่งเป็นดาบสหรือพวกฤาษีพวกหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งก็ได้สอนสมาธิขั้นสูงให้กับพระองค์ คือสอนอรูปฌาน แต่เมื่อพระองค์ เล็งข่ายพยานไป โดยทิพจักขุ แล้วก็เทพยดามาบอกด้วย ว่า ชฎิลทั้งสองนั้นได้ถึงแก่มรณภาพเสียแล้วไปเกิดอยู่พรหมโลก เป็นอรูปพรหม เมื่อพระองค์จะโปรดอาจารย์ผู้ที่ ประสิทธิ์ประสาท ความรู้ปัญญาขั้นสูงให้พระองค์ได้แล้วไม่ได้แล้ว พระองค์ก็ใคร่ครวญต่อไปอันดับต่อ ก็นึกถึงพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระโกณฑัญญะ พระมหานามะพระภัททิยะพระ อะไรอีกองค์แล้วก็พระอัสสชิรวมห้าองค์ ซึ่งเคยปฏิบัติพระองค์ในระยะ ที่ทรมานตน ไม่ถึง6 ปีดี เมื่อเห็นพระองค์กลับมา ไม่ยอมบำเพ็ญทุกขกิริยา คืออดข้าว ก็เห็นว่าพระองค์โลเลเสียแล้ว หมดความ เลื่อมใสศรัทธาก็ปลีกตัวออกไปเสีย ไปอยู่ที่สวนกวางที่เรียกว่ามฤคทายวัน ป่าอิสิปัตนะ พระองค์ก็ เมื่อเสวยวิมุตติสุข อยู่ที่โคน ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นไทรต้นว่าที่สระอโนดาตทั้งหมด7 แห่ง ครบแห่งละ7 วันครบ49 วัน พระองค์ก็ทรงพระราชดำเนิน ไปณที่ พระปัญจวัคคีย์อยู่ นับจากพระองค์ตรัสรู้เป็นองค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงวันนี้เมื่อก่อนพุทธศักราช45 ปี 2 เดือนพอดี คือพระองค์ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน 6แล้วพระองค์ไปสั่งสอน พระปัญจวัคคีย์ วันเพ็ญเดือน 8ก็รวมเวลา2 เดือน วันนี้เท่ากับเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนาขึ้นในโลก เป็นครั้งแรก และก็ในวันนี้เอง เป็นวันที่มีพระสงฆ์ เกิดขึ้นในโลกเป็นรูปแรก คือพระโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นหัวหน้า พระปัญจวัคคีย์ ผู้ได้บรรลุธรรม พระโสดาก่อนผู้อื่น บรรลุธรรมพระโสดาปัตติผล เรียกว่าเป็นพระอริยะแล้ว เป็นพระสงฆ์แล้ว นี่พระสงฆ์ มีขึ้นในโลกก็ตรงกับวันนี้ เมื่อก่อน พุทธศักราช45 ปีให้เราจดจำไว้ พระรัตนตรัย คือ3 อย่างแก้ว3 อย่างแก้ว3 ดวง ก็เกิดมีมาวันนี้ ที่เราเรียกว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า มีวันนี้ ครบ3 บริบูรณ์ เพราะนั้นการที่พระพุทธศาสนา ได้ประดิษฐานขึ้นในโลก เมื่อพระพุทธองค์ยังทรง มีชีวิตอยู่ ก็ได้สั่งสอนพระสงฆ์สาวก ตลอดจน บุคคลทั่วไปที่มีเลื่อมใสศรัทธาเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา ให้บรรลุธรรม ถึงพระนิพพานได้ นับจำนวนเป็นล้านล้าน แล้วได้ยังโปรด เทพยดาในสวรรค์ ต่างๆชั้นต่างๆให้เข้าถึงพระนิพพาน ครั้งที่ไปโปรดพุทธมารดาก็ตั้งหมื่นกว่าจักรวาล ครั้งที่แสดงธรรมที่ป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัส ก็ ตั้งหมื่นจักรวาลเหมือนกัน ฉะนั้น พระองค์ได้โปรดสัตว์นี้ให้พ้นจากวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิด ในชีวิตที่พระองค์ทรงสั่งสอนพระศาสนาอยู่ ได้กระทำ กิจอันสูงสุดที่ช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ ฉะนั้นในการที่ มีพิธีในวันนี้ ก็จะให้พวกเราซึ่งเป็น พุทธบริษัทของพระองค์ ได้ระลึกถึงพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ระลึกถึงพระธรรม คือคำสั่งคำสอนของพระองค์ ได้ระลึกถึงพระสงฆ์ สาวก ผู้สืบพระศาสนาต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ด้วยอานุภาพ ทั้งพระรัตนตรัยทั้งสามนี่แหละ ที่พระศาสนาของเรา ยังยืนอยู่ในโลกได้ ถึง 2,526 ปี เป็นเรียกว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ถ้าสิ่งที่ไม่จริงไม่แท้ คงจมหายจากโลกนี้ไปนานแล้ว เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่ง พระพุทธศาสนานี้เป็นจริงเป็นสิ่งที่จริงแท้เป็นสัจจะแท้ เมื่อผู้ใดปฏิบัติถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม ไม่ปีนป่ายไปข้างๆผลที่จะพบ ก็ย่อมพบเช่นเดียวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพบพระนิพพาน แต่ในการที่ไม่พบพระนิพพานกันนั้น มันอยู่ที่ว่า ไอ้ธรรมชาติของกิเลสที่เรามีกันอยู่ทุกคน มันไม่ยอมเดินให้ตรงทางนั่นเอง จะเดินไปข้างทาง จะเดินถอยหลังจะเดินหันหลังให้ หรือไปนอนที่กลางทาง อย่างนี้ มันก็ไปให้ถึงพระนิพพานไม่ได้ อันพระนิพพานนี้เป็นสิ่งที่ยาก ที่ละเอียดอ่อน ที่ลึกซึ้ง เราจะประมาทว่ารู้แล้วรู้แล้วนั้นไม่ได้การรู้ ถึงพระนิพพานได้นั้น ต้องรู้ด้วยจิตของเราตัวเรารู้เองเด่นชัด ไม่ใช่ต้องไปถามผู้อื่นและผู้อื่นก็ว่าถูกแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นไม่เรียกว่า เป็นสัจจะ หรือไม่เรียกว่า <coughs> ที่รู้โดยตนเองปัจจัตตัง ปัจจัตตังรู้ด้วยตนเอง รู้เฉพาะตน หากผู้ที่เป็นพระอริยะ เมื่อรู้ว่าตนเป็นพระอริยะตนเองก็รู้ชัด ไม่ต้องใครมารับรอง เพราะผู้ที่มารับรองเรานั้น ในเมื่อผู้รับรองก็ยังมีกิเลสอยู่ยังไม่ได้พระอริยะอะไร พระมารับรองคุณธรรมของผู้ได้อริยะ มันจะรับรองได้อย่างไร ความรู้มันไม่ถึง ที่จะไปรับรองเขา หากพระอริยะรับรองผู้ได้อริยะ ย่อมทำได้ถูกต้อง เป็นพระอรหันต์รับรองคุณธรรมของผู้ ที่ผ่านธรรมมาเป็นพระโสดาสกทาคามีอนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ รับรองได้เพราะอะไร ก็เพราะ ท่านมีเจโตปริยญาณคือญาณที่หยั่งรู้และเห็น โดยทิพจักขุถึงความเป็นไปของจิตของผู้นั้น ว่าบรรลุหรือไม่หลุดพ้นหรือไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคติดขัดอะไรบ้าง ก็ท่านเตือนได้ ฉะนั้นในการที่ เราปฏิบัติกันทุกๆคน จงเอาใจใส่ ในการที่จะ หลีกเลี่ยงในการเดินออกไปข้างทางนอกทางการที่เชื่ออะไรง่ายๆการที่เชื่อตำรับตำราที่เขียนกัน ในเมืองไทยเหมือนกับว่า แปลงผักกาดซะแล้วเดี๋ยวนี้ แปลงปลูกผักกาดตำราเต็มไปหมด อาจารย์นี้หลวงพ่อโน้นมีหมดมีเยอะแยะ ล้วนแต่สอนถึงพระนิพพานทั้งสิ้น แต่เมื่อไปหยิบไปฉวยมาปฏิบัติมาทำตามไม่พบอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้ความโง่ความโมหะมันมีอย่างไรมันก็มีอยู่เหมือนเดิม ไอ้ความโกรธมันมีอยู่อย่างไรมันก็มีอยู่เหมือนเดิม ไอ้ความรักความใคร่ความพอใจ มันก็มีอยู่เหมือนเดิม ความอิจฉาตาร้อนแก่ผู้อื่นก็ยังมีเหมือนเดิม ละอะไรไม่ได้สักนิด แล้วมันจะไปได้อย่างไร พระนิพพานนั้นจะพาขี้ขยะ พาอุจจาระพา ฝุ่นละอองพาพวกของสกปรกโสโครกไปไม่ได้ จิตของเราต้องสะอาดจริงๆต้องกำจัดกิเลสคือโลภโกรธหลงได้เด็ดขาดและเครื่องเศร้าหมองอื่นๆอีก คำว่าเครื่องเศร้าหมอง คือกิเลสที่ละเอียดที่เล็ก รู้ได้ยาก มันอยู่ลึก เช่นความรักความใคร่นี้ เราพูดกันง่ายๆว่าความรักความใคร่ พูดอย่างนี้เรารู้ แต่ไอ้ที่มันอยู่ลึกกว่านั้นความรักความใคร่ ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะแต่ว่าผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงไม่ใช่หมายแค่นั้น หมายถึงทั่วไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารักที่เราพอใจ จะพอใจในเครื่องนุ่งห่มจะพอใจในเครื่องอาภรณ์ต่างๆที่ประดับตกแต่งร่างกาย จะพอใจในอาหารการกินจะพอใจในแสงในสี จะพอใจในลูกหลานเหลนวัวควายก็ตามความพอใจอันนั้นแหละเรียกว่าเป็นราคะ และเราเข้าใจตัวราคะละเอียดหรือเปล่า เราสามารถ กำจัดมันได้ไม่ให้มีที่จิตเราหรือเปล่า มันเมื่อแสดงธรรมให้ฟังอย่างนี้เราก็พอจะรู้สึกกันบ้างว่าจริง ไม่ใช่เรื่องเท็จเรื่องจริง เพราะทุกๆคนย่อมมีย่อมพบอยู่เสมอ บางคนก็พูดว่า เราไม่โกรธใครแล้วเดี๋ยวนี้ แต่พออยู่ไม่กี่วันเห็นหน้างอแล้ว ถามเราไอ้คนนั้นมันไม่ดี มาแล้ว เขานั้นไม่ดีไอ้เราไม่ดีมองไม่เห็น มันมองเห็นเขาว่าไม่ดี ที่เราโกรธที่ไม่พอใจก็เพราะเขาไม่ดีนี่ นั่นมันแล้วนั่นมันแล้ว นั่นแหละ คือคนเรานี่มีธรรมชาติที่มองผู้อื่นไม่มองตนเอง ไม่แก้ตนเองไปแก้ผู้อื่น เช่นสมมติว่าเราจะแก้คน นั่งอยู่ที่นี่ประมาณ100 กว่าคน เราแก้พวกนี้ให้หมดกิเลสหมดทุกคน ไปถึงพระนิพพานไอ้ตัวผู้แก้เขานั่นไม่ถึงไม่ไปไหนไปไม่ได้ แล้วก็แก้ไม่ได้ด้วย คือใครจะไปแก้ให้ใครนะไม่ได้ ใครจะไป ขูดหรือไปลอก ไปตัดเอากิเลสของคนนั้นออกไปหมดมันก็ไม่ได้ ตัวของตัวเองเท่านั้นจะเป็นผู้แก้เป็นผู้ถอน ขวากน้ำ <coughs> เสี้ยนที่มันตำอยู่ ที่ของสกปรกโสโครกที่มันห่อหุ้มที่จิตเราอยู่ เราเองเท่านั้น เป็นผู้เอาออก ไม่ใช่ผู้อื่นเอาออกให้ โดยอาศัยปัญญาเห็นความเป็นจริงเห็นความชั่ว เช่นว่าโกรธไม่ดี รักใคร่ไม่ดี เมื่อเราสองตัวนี้มันไม่ดี ถ้าเรามีปัญญาไม่มีโมหะมันก็เห็นได้ แต่ถ้ามีโมหะมันก็มองไม่เห็น ไอ้ที่เราโกรธเนี่ย เราว่าดี เราได้ด่าเขา เขาเสียใจร้องไห้เราพอใจเรียกว่าดี อย่างนี้เป็นต้น นี่ มันก็ไม่เวียนไปไหนไม่อยู่ที่ไหน ทั้งหมดกิเลสอยู่ที่จิตเรา กิเลสหยาบภายนอกอยู่ที่กายกับวาจากิเลสที่ละเอียดอยู่ที่จิตเรา ที่ละเอียดที่สุดอยู่ที่ส่วนลึกของจิตเรา มันอยู่ที่เราทั้งนั้น ไม่ใช่อยู่ที่ผู้อื่น การที่เกิดกิเลสเราเองเป็นผู้สร้างไม่ใช่ผู้อื่นเป็นผู้สร้างให้เรา เขาจะมาทำอะไรให้เราเดือดร้อนก็ตามถ้าเราไม่รับเสีย เขาด่าเราเราไม่รับเขาตีเราก็ช่างมันเขาฆ่าเราก็ช่างมันดีกว่าเราฆ่าเขา ถ้าเราฆ่าเขานั่นกิเลสเนี่ยบาป แล้วเขาฆ่าเราเรายอมไม่บาป อย่างที่พระองค์ มีอยู่ครั้งหนึ่ง <coughs> ที่เมือง ตาเท้าพระเจ้าประเสนทิโกศลนี่เลย พระชายาองค์ที่สามของพระเจ้า โกศลน่ะ มีความเกลียดชังพระพุทธเจ้ามาก เลยก็จ้างคนในด่าเวลาพระพุทธเจ้าออกทรงบาตรตอนเช้าพร้อมด้วยพระอรหันตสาวก ด่าทุกวัน พระพุทธเจ้ากับพระองค์ก็เสด็จดำเนินไปเฉยไม่มีว่าอะไร พระอานนท์จึงเดินตามหลังพระองค์ไป ก็ กราบทูลพระองค์ว่า อย่าอยู่เลยเมืองนี้ พระพุทธเจ้าว่า ทำไม คนมันด่านะ สู้ไม่ไหวเพราะพระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นได้เพียงทำพระโสดา ยังละ โทสะไม่ได้ ถ้าถึงอนาคามีแล้วก็ละได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้กล่าวอะไรมากลองถามกลับว่า เมืองไหนเราอานนท์ เมืองไหนประเทศไหนที่ไม่มีคนด่า เราลองนึกดูดิ นี่อำเภอสวีมีคนด่าไหมมี แต่ที่นี่ อำเภอเมืองชุมพรมีคนด่าไหมก็มีอีกหนึ่ง อำเภอหลังสวนก็มีอำเภอเมืองสุราษฎร์ก็มีกรุงเทพมหานคร มีไหมคนด่ามี แล้วดีไปตรงไหนที่ไม่มีคนด่า มันก็มีทั้งนั้นฉะนั้นก็อยู่ที่นั่น นี่ พระพุทธเจ้าสอนอีกว่า เขาด่าเรานั่น คำที่เขาด่านั่น ถ้าเราไม่รับ จะด่าเราเป็นอะไรก็ตาม คำหยาบคายประการใดก็ตาม ที่เขาด่ามาเป็นเสียงอ่ะถ้าเราไม่รับ มันก็ไม่เจ็บใจ แล้วคำด่านั้นจะไปอยู่ที่ไหน มันก็จะไปอยู่ที่เจ้าของมัน อยู่ที่ผู้ด่านั่นจะไปอยู่ที่ใคร ด่าเขาด่าคนนี้ก็ด่าคนหนึ่งคนใดก็ตามเมื่อคนนั้นไม่รับ เมื่อไม่รับคำด่ามันก็ไปอยู่ที่เจ้าของนั่นผู้ด่าออกมา ผู้เปล่งเสียงออกมา แล้วพระองค์ก็สอนต่อไปอีกว่า เขาด่าเรานั้น ดีกว่าเขาตีเรา ฟังดูให้ดี เขาตีเรานั้น พระองค์ก็ยังว่าอยู่ ดีกว่าเขาฆ่าเรา ตรงนี้ไม่มีใครยอม เขาฆ่าเรานะไม่ยอม พระองค์ว่ายังดีที่เขาฆ่าเรานะ ใครบ้างยอมไม่ยอมตอนนี้ คำสุดท้ายพระองค์ว่า เขาฆ่าเรานั้น ยังดีกว่าเราฆ่าเขา เขาฆ่าเรา เราตายไป เราก็ไม่ไปตกนรกเราไม่บาปเขาผู้ฆ่า เรานั้นเขาบาปตกนรก แต่ถ้าเราไปฆ่าเขาเราก็ตกนรกด้วย เพราะนั้นพระองค์สอนคำสอนทุกอย่าง ล้วนแต่ให้ทำความดีให้อดทนอดกลั้น ทุกประการ ทั้งความกรากกรำทั้งความเจ็บใจ ไม่รับอะไรทั้งสิ้น ทำอย่างนี้จึงจะหลุดจะพ้นได้ การแสดงธรรมในวันนี้ก็มีหลักไปในทางที่ให้เรารู้จักตัวกิเลสกำจัดกิเลสกัน เพราะส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ เป็นศิษย์ที่ภาวนาตนแล้วทางนั้น เพราะนั้นในการแสดงธรรมนี้เพียง นิสัยปัจจัยเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องให้ยืดยาวนั่งเมื่อยกันเกินไป เดี๋ยวในตอนที่เวียนเทียน เราจุดธูปเทียนเทียนอาจจะจุดไม่ติดเพราะลมมันพัดถ้าจุดได้ก็จุด แล้วก็จุดธูป เราเดินเวียนไปทางขวาเรียกว่าเวียนทักษิณาสามรอบ ขณะที่เวียนไปนั้นในจิตของเราให้ภาวนาท่องอยู่ ว่าพุทโธพุทโธพุทโธเรื่อยไปไม่ต้องท่องธัมโมสังโฆ เพราะวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึง พระพุทธเจ้าโดยตรง วันอาสาฬหะเป็นวันระลึกถึงกำเนิดของพระพุทธศาสนา กำเนิดเกิดก่อตั้งขึ้นในโลกคือวันนี้ เมื่อก่อนพุทธศักราช 45 ปี ให้เราจดจำเอาไว้ แล้วในการเวียนเทียนนี้เพราะว่า เจดีย์ของเรามันก็ไม่เล็กพอสมควรลานของเราก็พอสมควร เพราะว่าจะทำให้กว้างออกไปกว่านี้อีกก็ไม่รู้จะไปปลูกเสาไว้บนอากาศตรงไหนได้ หมดที่ที่จะทำ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้สับสนเพื่อให้ <coughs> เป็นระเบียบเรียบร้อย จะให้พระ ท่านเวียนเสียก่อน3 รอบพระลงแล้วเรากวายคฤหัสถ์ จึงขึ้นไปเวียนกัน อันนี้มันไม่เป็นการน่าเกลียด เราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องป้องกันโลกวัชชะคือโลกติเตียนด้วย เราทำอะไรด้วยความระมัดระวัง กายวาจา และโดยเฉพาะที่ใจของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนให้รู้จักรักษาใจของตน อย่าให้เศร้าหมอง ให้จิตใจผ่องแผ้วอยู่เสมอจิตเศร้าหมองเมื่อไหร่ก็ละเมื่อนั้น ทุกขณะที่จิตที่สติเรารู้อยู่ว่าจิตของเราเศร้าหมอง ถ้าเราปล่อยให้จิตเศร้าหมองผิวพรรณร่างกายของเราก็เศร้าหมองไม่มีสง่าราศี คนที่จิตผ่องใสคนที่จิตสะอาด ผิวพรรณก็ผ่องใสหน้าตาก็ผ่องใส เป็นที่น่าเมตตาน่าเอ็นดูรักใคร่ คนที่หน้าดำเป็นถ่านไฟไม่มีใครอยากมอง ฉะนั้นใจของเราเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราจะชนะความชั่วทั้งหลายได้ก็อยู่ที่ใจของเราเท่านั้น ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ฉะนั้นธรรมะในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้